กฝูป้องสายหนีักตอ Tim เทียโ,โร้ย่าบน accredам a w

เออเรียบร้อยได้ตัวหน่อยบ่โอ้มาได้เท่าไหนตัวหน่อยเนาะไปไปไปได้ตัวหน่อยเนาะอ๋อแล้วแล้วได้บ่ได้บ่เออ

ไข้เลยเนาะไปไปดนชุดใส่ท่าปุ้งกำลังกินตะกตเตนและจังหวะนี้ รรพรอ้อมๆเสรแล้วที่ไหนเร,เ,เ,เรียบร้อยอาเรียบร้อยเนาะได้ส,สา,ามวนที่จสั่งไปไปสุดสายทางใ้หลายอยู่ ได้บอได้บอเรียบร้อยเต็มเต็มเต็มเนาะได้บได้บอได้เนเรียบร้อยระดับเซียาา đây cũng vô đấy đây cũng vô đấy

ทำมลิงตัวทังือ้นไรแต่กูไม่อยู่นี่เลยสงสารเลย